ครับสวัสดีครับวันนี้มาแนะนำนะครับเครื่องเสียงตามสายนะครับของยี่ห้อ Comson รุ่น aec ห้าห้าศูนย์ เอช นะครับเป็น power mixer หรือว่าแอมหน้าลายนะครับนะที่หลายคนใช้กันนะครับก็จะเป็นตัว Input ถึง หก Channel นะครับนะก็ใช้ช่องไมค์ได้ สี่ Channel แล้วก็เปิดเพลง aux Input นะครับแบบ Line Input นะครับสอง Channel นะครับในแต่ละ Channel มี อี คิว ให้ สาม band คือ Low Mid High นะครับนะแล้วก็ในตัวเครื่องนะครับภาค out นะครับยังมี อี คิว ให้อีก สาม band คือ Low Mid High เช่นกันนะครับสามารถเปิด Bluetooth ยู เอช บี นะครับนะสำหรับการใช้งานวิทยุ เอฟ เอ็ม Radio นะครับนะหรือว่ามีตัวเอ่อ Pre out นะครับ Amp in นะครับ Double out นะครับนะสำหรับลิงก์สัญญาณนะครับแบบไม่ผ่านหน้าเครื่องนะครับนะก็จะต่อตรงเลยนะครับส่วนการต่อ Speakon นะครับและ Binding Post นะครับสายเปลือยนะครับก็จะเป็นแบบ Speakon นะครับแล้วก็ จะสามารถใช้ line volt หรือว่า line matching ได้นะครับในตัวนะครับหรือจะต่อ line โอห์มก็ได้นะครับตัวนี้รองรับนะครับขับตู้ สิบห้า นิ้วได้ สี่ ใบนะครับหรือว่าจะเป็น unit horn นะครับ unit horn ก็ถ้าขึ้นเสาเดียวสามารถอนุกรมต่อได้ถึง หก ดอกนะครับนะแล้วก็ยังสามารถใช้ลิงก์ไปตามจุดต่างๆแบบ line volt line matching นะครับได้ถึง สิบ ปากนะครับนะก็จะมี เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย โวลต์เลยนะครับสำหรับ การใช้งานนะฮะมีพัดลมระบายความร้อนในตัวนะครับเป็นตัว หกร้อย วัตต์ อาร์ เอส นะครับราคาเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับที่ร้าน เอ ที เครื่องเสียงนะครับตัวขนาด สาม ยู ลึก สิบเจ็ด นิ้วนะครับสำหรับใช้ติด rack ได้นะครับก็ไม่หนักมากนะครับนะสามารถยกได้คนเดียวนะครับนะแล้วก็ให้เสียงที่ทรงพลังจริงๆนะครับเพราะเป็นวัตต์เต็มนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ใต้คลิปวิดีโอที่ท่านรับชมอยู่นี้หรือว่าจะมาเลือกซื้อที่หน้าร้าน เอ ที เครื่องเสียงนครพนมก็ได้เช่นกันนะครับ